ขอต้อนรับคืนสู่เหย้าศิษย์เก่าชาวการเวกเลือดม่วงขาวทุกท่านกว่าสี่ทศวรรษแห่งการพัฒนาโรงเรียนสรรสร้างเด็กได้โอกาสให้มีคุณภาพสู่สังคมตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่กล่าวไว้ว่าเป็นผู้นำการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับเด็กได้โอกาสให้มีความรู้มีอาชีพมีคุณธรรมจริยธรรมมีสุนทรียภาพและเทคโนโลยีดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงศิษย์เก่าทุกท่านจะคุ้นกับคำว่าสสพชมากกว่าคำว่ารปคห้าสิบเจ็ดและรู้ถึงประวัติและบริบทของโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เพชรบูรณ์เป็นอย่างดีว่าเป็นโรงเรียนประเภทประจำพักนอนสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการมีหอพักทั้งหมดจำนวนสิบหกหอพักแยกเป็นหอพักชายหกหอพักหอพักหญิงสิบหอพักตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งทับเก้า หมู่เก้าบ้านวังจานตำบลบ้านโตกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์มีเนื้อที่หกร้อยสี่สิบแปดไร่สองงานสิบสองตารางวาเปิดทำการสอนเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบห้าเป็นโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์แห่งที่สิบสามของประเทศเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกรับเด็กได้โอกาสสิบประเภทได้แก่เด็กถูกบังคับให้ขายแรงงานหรือแรงงานเด็กเด็กเร่ร่อนเด็กที่อยู่ในธุรกิจทางเพศเด็กที่ถูกทอดทิ้งเด็กที่ถูกทำร้ายทารุณเด็กยากจนมากเป็นพิเศษเด็กในชนกลุ่มน้อยเด็กที่มีปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดเด็กที่ได้รับผลกระทบจากโรคเอดส์และเด็กในสถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนโรงเรียนมีเขตพื้นที่บริการรับนักเรียนสามจังหวัดคือจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดพิจิตรและเขตพื้นที่การศึกษาชัยภูมิเขตสองนักเรียนส่วนใหญ่เป็นนักเรียนชาวเขาประมาณร้อยละเจ็ดสิบและนักเรียนพื้นราบร้อยละสามสิบจัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานสีประจำโรงเรียนม่วงขาวคติพจน์สุขาสังคสะสามัคคีความพร้อมเพรียงแห่งหมู่คณะนำมาซึ่งความสุขคำขวัญเรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรมนำพัฒนาชีวิตและสังคมปรัชญาให้ความเสมอภาคทางการศึกษาพัฒนาคนปณิธานมุ่งมั่นสร้างสรรค์ให้นักเรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดีเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งด้านร่างกายจิตใจสติปัญญาอารมณ์สังคมศีลธรรมและดำรงตนตามวิถีชีวิตแห่งความพอเพียงอัตลักษณ์ลูกรปคห้าสิบเจ็ดมารยาทดีมีวินัยใฝ่เรียนรู้สู้งานเอกลักษณ์วิชาชีพเยี่ยมเปี่ยมคุณธรรมเลิศล้ำสุนทรี ศิษย์เก่าที่เคารพรักทุกท่านบ้านแห่งนี้ยังคงเป็นบ้านที่ให้ชีวิตให้โอกาสให้การศึกษาให้ความรักความอบอุ่นแก่ลูกๆทุกคนเช่นดังเดิมแต่บัดเดี๋ยวนี้บ้านของพวกเราได้เปลี่ยนชื่อใหม่เหตุเพราะเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มูลนิธิราชประชานุเคราะห์มีความประสงค์รับโรงเรียนเข้าอยู่ในความอุปถัมภ์ของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีพระชนมายุครบ แปดสิบสี่ พรรษาจึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียน หกร้อยห้าสิบสี่ คนข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน ห้าสิบแปด คนมีดอกเตอร์วุฒิศักดิ์เหล็กคำเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงมุ่งมั่นซื่อสัตย์พัฒนาโรงเรียนเรื่อยมาโดยได้จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรให้นักเรียนมีความรู้ด้านวิชาการและด้านวิชาชีพจัดให้นักเรียนทุกคนได้ลงมือปฏิบัติจริงจัดให้มีศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและฝึกส่งเสริมให้มีนิสัยรักการทำงานพึ่งพาตนเองได้สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขและมีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพดังมีกิจกรรมตามกลุ่มอาชีพดังต่อไปนี้กลุ่มอาชีพเกษตรกรรมพืชประกอบด้วยกิจกรรมการปลูกไม้เลื้อยผักไฮโดรโปนิกการปลูกผักกลางมุ้งการเพาะเห็ดนางฟ้าเห็ดหูหนูการปลูกแก้วมังกรการปลูกมะนาวการปลูกผักสวนครัวการปลูกชะอมการดูแลสวนผลไม้การทำปุ๋ยชีวภาพกลุ่มอาชีพเกษตรกรรมสัตว์หรือหมู่บ้านพอเพียงประกอบด้วยกิจกรรมการเลี้ยงปลาดุกปลานิลการเลี้ยงเป็ดห่านการเลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมืองไก่พันธุ์ไข่ไก่พันธุ์ซีพีการเลี้ยงสุกรขุนสุกรพันธุ์พื้นเมืองการทำน้ำส้มควันไม้การทำนาข้าวโรงสีข้าวการเลี้ยงกบเลี้ยงม้าเลี้ยงโคเลี้ยงกระบือการทำสวนไผ่หวานสวนตะไคร้การจัดทำโครงการขยะรีไซเคิลและการทำไบโอแก๊สกลุ่มอาชีพอุตสาหกรรมและกลุ่มอาชีพความคิดสร้างสรรค์ประกอบด้วยกิจกรรมศิลปะทัศนศิลป์ดนตรีกีฬาฟุตซอลกีฬาฟุตบอลกีฬามวยปล้ำคอมพิวเตอร์เครื่องเงินช่างไฟฟ้าอิฐบล็อกกลุ่มอาชีพพาณิชย์และการบริหารจัดการประกอบด้วยกิจกรรมนวดแผนไทยสหกรณ์ร้านค้าธนาคารโรงเรียนร้านกาแฟเบเกอรี่ร้านเสริมสวยบ้านดินงานประดิษฐ์ลวดลายชาวเขางานประดิษฐ์ของชำร่วยงานศิลปะประดิษฐ์จากผ้าผลิตภัณฑ์ทางวิทยาศาสตร์น้ำสมุนไพรการถักโครเชต์และงานประดิษฐ์ของสวยงามเป็นต้น ตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีของการบริหารงานของท่านดอกเตอร์วุฒิศักดิ์เหล็กคำผู้อำนวยการโรงเรียนท่านมุ่งมั่นทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังใจในการพัฒนาโรงเรียนส่งผลทำให้สถานศึกษาและผู้เรียนได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติเป็นเครื่องหมายการันตีแห่งความสำเร็จมากมายดังนี้ผลงานของโรงเรียนโรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาพอเพียงต้นแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับรางวัลโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งของประเทศได้รับโล่รางวัลจากท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับรางวัลพระราชทานประเภทสถานศึกษาประถมศึกษาขนาดกลางปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับรางวัลทรงคุณค่าระดับชาติ โอเบกอวอร์ดประเภทสถานศึกษายอดเยี่ยมด้านบริหารจัดการระดับเหรียญทองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับรางวัลสถานศึกษาแบบอย่างการจัดการเรียนการสอนแบบบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับรางวัลพระราชทานประเภทสถานศึกษามัธยมศึกษาขนาดกลางปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับรางวัลทรงคุณค่าระดับชาติ โอเบกอวอร์ดประเภทสถานศึกษายอดเยี่ยมด้านบริหารจัดการระดับเหรียญทองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับรางวัลสถานศึกษาดีเด่นการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับรางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำจากมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับการยกย่องให้เป็นสถานศึกษาดีเด่นระดับเขตตรวจราชการในการคัดเลือกสถานศึกษาที่ประสบผลสำเร็จในการดำเนินงานเรื่องระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามโครงการสารสายใยครูและศิษย์จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลงานของนักเรียนในการแข่งขันทักษะทางวิชาการงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่งกิจกรรมการแข่งขันประติมากรรมลอยตัวระดับมัธยมศึกษาตอนต้นได้รับรางวัลเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันประติมากรรมลอยตัวระดับมัธยมศึกษาตอนปลายปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ อีบุ๊ก ระดับชั้น ป สี่ ถึง หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองการแข่งขันประติมากรรมลอยตัวประเภททีม สาม คนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นได้รับรางวัลระดับเหรียญเงินการแข่งขันประติมากรรมลอยตัวประเภททีม สาม คนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันการประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุประเภททีม สาม คนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งเหรียญทองการแข่งขันประติมากรรมลอยตัวประเภททีม สาม คนระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงินการสร้างเว็บเพจประเภท Text Editor ประเภททีม สอง คนระดับชั้น ม สี่ ถึง ม หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันการประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุเหลือใช้ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันการประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุเหลือใช้ระดับ ป สี่ ถึง ป หก โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์ มีความมุ่งมั่นพัฒนาสถานศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนโดยคำนึงถึงสิทธิของผู้ได้โอกาสให้ได้รับการยกย่องอย่างมีคุณภาพทั่วถึงเสมอภาคพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนซึ่งถือได้ว่าเป็นเกียรติยศและศักดิ์ศรีของสถานศึกษาและเป็นหนทางแห่งอนาคตอันสดใสของเยาวชนผู้ได้โอกาสสืบไป จุดประทีปดวงใดก็ไม่เหมือนสงเคราะห์เพื่อนผู้ขาดวาสนาชีวิตน้อยค่อยชื่นตื่นขึ้นมารับแสงแจ่มเจิดจ้าจากตะวัน